นี้นะครับนะฮะสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้นะครับ คือที่ผมชวนท่านมานะครับ คือผมชวนท่านมา up skill คำว่า up skill คือ skill เดิมที่เราอาจจะมีนะครับ แต่ว่าเราไม่ได้ใช้มันนานนะครับ เราจะทำยังไงให้เรามีการ
โคตรมันอ่ะ
นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความรู้พื้นฐานด้านธุรกิจเนี่ย
ใช่เปิดไมค์อยู่ครับ
ท่านอาจ รู้พื้นฐานทางธุรกิจค่อนข้างเยอะนะครับ นะฮะแล้วก็ท่านอาจจะ บางชุดความรู้อาจจะไม่ได้หยิบใช้เป็นเวลายาวนานนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวธุรกิจ supply chain นะครับ ผมชวนท่านมา reskill นะฮะคือ reskill หลาย ๆ skill ที่เรามีความจำเป็นต้องใช้นะครับ เช่นบางครั้งเราอาจจะลืมไปว่าเรามีตัว soft skill set อีกเพียบเลยนะฮะ นะครับ ที่เรายังไม่ได้ หยิบขึ้นมาใช้เลยเช่นวันทีมของท่าน ซึ่งอาจจะกลายเป็นการ collaborate ที่ประหลาดก็คือ ท่านจะต้องมีการแลกเปลี่ยนข้อมูล แลกเปลี่ยนความคิดเห็น แลกเปลี่ยนชุดความรู้เยอะแยะมากมายนะครับนะฮะท่านอาจจะต้องมี creativity เช่น เอ๊ะ ปัญหานี้เนี่ยสร้างหรือวิธีสร้างวิธีแก้ไขได้หลากหลายวิธีนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วท่านจะได้กลับไปมองว่า ไม่ว่าจะเป็นกระบวนการปลาโอกระบวนการต่างๆ หรือ retrospective ซึ่งเป็นเครื่องมือของคนรุ่นใหม่ๆเนี่ยนะครับ เราก็รู้จัก skill ใหม่ๆ เกิดขึ้นเยอะนะครับ อย่างน้อยวันนี้เนี่ยเราก็รู้ skill ว่าเอ๊ะมันมี เกมซึ่งเป็นลักษณะของ simultaneously ก็คือ ลักษณะของการเป็น real time แบบนี้มากขึ้นแล้วก็สอน concept ต่างๆนะครับ ก็หวังว่าจะได้ประโยชน์กับทุกท่านไม่มากก็น้อยในวันนี้นะครับ ท้ายสุดครับ นี่คือภาพที่ผมใช้เป็นประจำคือภาพสามเหลี่ยมนะครับ เราอาจจะอยากได้ vision ก็คือตัวที่เป็นเป้าหมายเราจะต้องการไปถึงนะครับ เราจะตามมาด้วย mission ว่าเราจะต้องทำวิธีการใดบ้างนะครับ เพื่อที่จะไปสู่ vision นั้นนะครับ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเรามักจะเอาเวลาไปทำที่เรียกว่า operation นะฮะแล้ว operation นั้นนะครับ มี operation ที่ work กับไม่ work ส่วนจะ work ไม่ work นั้นนะครับ ต้องกลับมาดู resources ครับ ก็คือปัญหาพื้นฐานที่เกิดขึ้นนะครับ ว่าเรามีทรัพยากรอะไรบ้าง เช่น ในประเทศไทยขณะนี้นะครับ อาจจะพร่อง skill นะฮะในหลาย ๆ ธุรกิจนะครับ อาจจะพร่องที่เป็น hard skill หรือ knowledge อาจจะพร่องเรื่องของเงินนะครับ อาจจะพร่องพูดถึง อาจจะพร่องเรื่องเกี่ยวกับคนต่างๆ ซึ่งต้องมีการ up skill ต่างๆ มากมายนะครับ ในทางธุรกิจนั้นท่านก็สามารถทำได้เช่นเดียวกัน แล้วก็หวังว่าวันนี้เกมจะมีประโยชน์นะครับอ่ะเรามาดูผลเลยครับ ขออนุญาตเริ่มจากเกมที่ 2 นะครับ หรือทีมที่ 2 นะครับ ผมแอบเปิด <coughs> ขออภัยครับ ผมแอบเปิดตัว scoring คือเป็น KPI สั้นๆนะครับว่าเราเนี่ยเราได้เห็นตัวการใช้แบบใดบ้างนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็น benchmark หรือว่าเป็นตัว measurement นะครับ คนที่ทำสามารถทำด้วยการ utilize พื้นที่ได้เยอะนะครับ มี gross profit margin สูงนะครับ แล้วก็มีตัว market share ค่อนข้างสูงเนี่ยนะครับ ถ้าวัดเป็นคะแนนส่วนนี้นะครับ ก็ได้คะแนนไปตามลำดับตามต่อไปนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัว SWU Game Lab Don C Anonymous Avengers Wisdom Cafe นะครับ หรือว่า Change Agent นะครับ แต่ว่าเผอิญวันนี้เราวัดผลที่ตัว net profit ใช่ไหมครับ เราขออนุญาตดู net profit เลยนะครับนะฮะ net profit ดูซิว่าทำได้หรือเปล่านะครับ เริ่มจากตัว Change Agent ก่อนนะฮะ เรามาลุ้นกันแทน Change Agent เพราะว่าเราต้องการให้ได้กำไรสุทธิสูงขึ้นนะครับ แล้วก็ใกล้เคียง 500,000 มากที่สุดที่ Change Agent จะทำได้ ลองดูครับ หน้านะครับเห็นไหมครับ ใกล้เคียง 400,000 หรือ 500,000 เพราะผมต้องการเพิ่มขึ้นเพียงแค่ 1 ใน 3 เกมที่แล้วเขามี 260,000 ถูกไหมครับ 1 ใน 3 ของเปอร์เซ็นต์ที่เพิ่มขึ้นก็คือใกล้เคียง 400,000 และตอนนี้เขาสามารถทำได้มา reach กับ KPI ที่วางไว้แบบสั้นๆนะครับ ขอเสียงปรบมือให้กับ Change Agent นะครับนะฮะคราวนี้มาดู Wisdom Cafe ครับว่า Wisdom Cafe นั้นจริงๆอาจจะห่างจากตัวบนนะครับ แต่ว่า Wisdom Cafe นั้นเขาสามารถขยับไปใกล้กับอันดับ 2 หรืออันดับ 3 ได้ขนาดไหนนะครับนะฮะคราวนี้มาดู Avengers ครับ นะครับ มาดูตัว Non C นะครับ มาดู SWU T Anonymous ซึ่ง 3 ทีมนี้เมื่อกี้เราให้ว่าเราจะต้องแย่งกันนะครับ เพื่อจะเป็นที่ 3 ที่ 4 นะครับ ซึ่ง Anonymous ก็มีการเปลี่ยนแผนแน่นอนนะครับ หรือว่าแผนของ Avengers อาจจะยังไม่ถึง ขีดสุดดีนะครับคราวนี้เรามาดูต่อนะครับ ต่อมา SWU Test และแข่งกับเกม Lab ครับ เขาจะแทนได้หรือไม่ 3 2 1 ครับ นะครับเกม Lab ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณเป็นอันดับ 1 นะครับ แล้วก็ SWU นะครับแซงจากที่ 3 เป็นที่ 2 ได้นะครับ Anonymous เป็นที่ 3 รักษาไว้ได้นะครับ ทุกทีมใน เกมที่2เนี่ยสามารถที่จะทำตาม KPI ได้ที่วางไว้สั้นๆนะครับ มาดูเกมโค้ชที่ 1 ซึ่งแข่งกันบอกว่าดุเดือดเลือดพล่านนะครับ หากวัดเฉพาะตัวเรื่องของตัว utilization score ที่เกิดจากตัวการทำ profit margin และอื่นๆนะครับ Aspert ทำได้ดีนะฮะและเกิด Aspert ไปใช้วิธีการคิดแบบ ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ทำกิจกรรมที่เหมาะสมนะครับ เขาก็อาจจะชนะในตัว KPI ที่เป็นตัวของnet profit ด้วยก็ได้นะครับ ขออนุญาตประกาศผลเลยนะครับ และผลที่เกิดขึ้นสำหรับกลุ่มที่ 1 นะครับ เรามาลองดูก่อนนะครับ ก็คือ ทีมที่เป็น maneuvers นะครับ แล้วก็ ABC F ทีมและก็ทิปตานะครับซึ่ง3ทีม4ทีมนี้นะครับคือทีมที่แข่งกันนะครับนะฮะแล้วใส่มะเมียเข้าไปมะเมียนะครับ นะครับตอนนี้นะครับทิปตาอาจจะเบาเกียร์ช่วงถอยลงมานิดนึงนะฮะในขณะที่ maneuver แซงโค้งสุดท้ายเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยF ทีมก็ทำได้ดีเพราะมีแค่2ท่านเห็นนะครับ มาดูนะครับ Youthful ความหวังรุ่นใหม่ของผมนะครับสำหรับเด็กม.ปลายนะครับซึ่งน้องๆเขาอยู่ม.5 จ้ะม.5 สู้กับพี่ๆด้วยกำไร10 ล้านนะครับ และอาร์สเปิร์ครับซึ่งมีคะแนนเต็มเกือบทุกสกอร์นะครับมาเทียบกับตัว Youthful 3 2 1ย่านะครับก็ต้องขอแสดงความยินดีกับ น้องยูทฟูนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยที่ผมชวนเข้ามาเพราะว่าผมต้องการให้เขาเนี่ยมีความเข้าใจในเชิงบริหารธุรกิจกับการจัดการเพิ่มขึ้นเพราะว่าน้องเขาไปชนะรางวัลแล้วก็ได้เรื่องของไอเดียนะครับกับมาสเตอร์ไมเคิลลีเมื่อสัปดาห์ก่อนเนี่ยนะฮะเขาติด top 3 ในการแข่งขัน International นะครับก็ผลเป็นลักษณะแบบนี้นะครับก็หวังว่าวันนี้ทุกท่านจะ enjoy กับเกมอย่างน้อยผมได้เห็นปรากฏการณ์หนึ่งนะครับที่เกิดขึ้นก็คือมีการคุยกันมีการแชทกันในหลายๆกลุ่มนะครับแล้วก็ แต่ละกลุ่มเนี่ยมาด้วยการวางแผนแล้วก็มีการสละเวลาวันนี้เพื่อที่จะร่วมกันทำบุญนะครับมากขึ้นสำหรับเด็กที่เป็นเด็กแม่แจ่มจากโรงพยาบาลศรีมหาโพธิ์นะครับเรียนเชิญอาจารย์ม่อนครับ
Test test โอเคครับ ก็ขอบคุณมากเลยนะครับ ที่เข้าร่วมกิจกรรมนะครับ ก็ก่อนอื่นเดี๋ยวจะให้ check out นะครับ ให้ทุกท่านทุกทีมเลยกันนะครับ ขอส่งตัวแทนทีมละท่านนะครับ มา check out นะครับ ว่านะครับ วันนี้ชอบอะไรที่สุดนะครับ แล้วสองนะครับ จะเอาสิ่งที่ชอบนี้ไป วันนี้เราได้เรียนรู้เนาะจะเอาสิ่งที่ชอบนี้ไปทำอะไรต่อขึ้นบ้างนะครับ แล้วก็วันเสาร์หน้าผมมีกิจกรรมนะครับ เดี๋ยวขายของก่อนแล้วกันนะครับ
ขอโทษนะคะ
ครับ
มาสค่ะอันนี้โนมาสค่ะเมื่อกี้ไฟดับค่ะที่บ้าน
อะ
เมื่อกี้ไฟดับต้องประกาศผล
เอ้า
ตอนไฟดับตอนประกาศผลอันนี้โนมัสได้เป็นที่3ในกลุ่มครับ
ไม
นี่นะค่รับนี่ขนาดต่อได้ไฟดับนะถ้าไฟไม่ดับคงเป็นที่2นี่ที่2ต่อ
แต่ตอนแรกเป็นที่สองนะได้ข่าว
ใช่ตอนแรกเป็นที่2ครับแต่ว่าไฟดับนะผมแก้ตัวให้แล้วจ้ะ
อ๋อค่ะ
นะครับผม
ไหนไหนก็ไหนไหนเอเนโนมัสครับ วันนี้ได้เรียนรู้วันนี้ชอบอะไรที่สุดครับ แล้วก็วันนี้คิดว่าจะเอาอะไรสิ่งที่เรียนรู้วันนี้ไปทำอะไรบ้างครับ
ก็จริงๆวันนี้สนุกมากนะคะ ตอนแรกดูเหมือนกับจะไปไม่รอด เพราะว่าดูมันซับซ้อนลึกซึ้งเหลือเกิน แต่ว่าด้วยความช่วยเหลือของทีมนะคะ โชคดีที่มีกัน4คน แล้วก็ช่วยกันแบบดูกันคนละจอคนละจออย่างเงี้ยมันเลยโอเค แล้วก็รู้สึกว่าได้ใช้ความรู้ทุกอย่างที่เคยเรียนมาจาก MBA แล้วก็ แต่ว่าไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมไม่สามารถที่จะพลิกกลับมาชนะได้
ถ้าผมเป็นถ้าตอนนี้ผมมีหาง devil งอกนะครับผมก็จะพูดว่า ขออภัยครับที่ทำมาทั้งหมดยังดีไม่พอจ้า เชิญที่ต่อไป
ได้เดี๋ยว อาจารย์หลังไมค์อธิบายให้ฟังอีกนิดนึงนะว่าไปหลุดตรง
ได้ครับยินดีครับ
อ่ะแอนิมัสครับอยากส่งต่อให้ทีมไหนพูดต่อดีครับ
ได้
อ๋อทีมที่น่าหมั่นไส้ที่สุดอะค่ะเก
ครับทีมไหนครับ
มแหละ
เกมแลบ
เกมแลบครับ เอาใครสักคนมาพูดครับเอาใครสักคนครับ
ทำไมเกมแลบถึงทำแบบนี้กับเอนนี่โนมัสได้
เดี๋ยว ผมอยากดูมากกว่าไอยุทธฟูกับมาเมียเนี่ยหรือว่าไออาร์สเปลเนี่ยมันทำอะไรของมันเนี่ย โอเคครับเกมแลบครับจะส่งใครมารายงานผลดีครับ
ครับผมเองครับอาจารย์
โอ้อาจารย์หมูครับอาจารย์หมู
เออ ก็ขายของไปเรื่อยๆครับ B2B ไปเรื่อยๆมันก็ได้เท่านี้ครับ
โอ้โหบิด B2B อย่างเดียวนะครับ
ต้องยกความดีความชอบให้อาจารย์หมิงครับเพราะว่า ทักษะด้านเศรษฐศาสตร์เขาไม่ธรรมดาจริง
นะครับหมิงเขาก็เป็นจบเศรษฐศาสตร์มา
เห็นไหมครับ upskill reskill ก็อย่าง
ๆเพราะผมไม่ได้ขยายร้านเลยพี่
ครับผม ครับ
คือร้านก็คือร้านขนาดเริ่มต้นตลอดแล้วก็ หมุนธุรกิจไปเรื่อยๆด้วยทักษะเศรษฐศาสตร์
โอ้โห ได้ทำ warehouse ไหมครับ
ทำครับทำเพราะว่าถ้าไม่ทำขายไม่ได้พี่
ทำ warehouse
B2B
อ๋อครับโอเคครับเกมแลบอยากส่งต่อให้
ครับนะครับ อยากรู้ครับว่า
ครับ
ยูทฟูครับเขาทำอย่างไรครับ10 ล้าน
ยูฟูครับ10 ล้านยูฟูครับยังอยู่ไหมครับยูฟูน้องใหม่ของเรา
เรียนเชิญน้องๆน้องๆม.ปลายเป็นอนาคตของชาติเราครับ
มปลายด้วยนะอายเขาไหมมาเมียอายเขาไหม
สวัสดีค่ะ
แนะนำตัวหน่อยจ้าน้องอาย
หนูชื่อไอนะคะ มาจากโรงเรียนสามเสนจริง ๆ อยู่โรงเรียนสามเสนแค่ปีเดียว ก็จะจบอยู่แล้ว แต่ว่าวันนี้ หนูได้เรียนรู้เกี่ยวกับความสำคัญของการมีทีมที่ดี เพราะว่า teammate ของหนูทุกคน เก่งมาก ๆ ไม่งั้นคงไม่ได้ขนาดนี้
โอ้ยพอชนะก็คุยเลยเห็นไหมครับ
นั่นไงแต่ว่าทีมพวกพี่ไม่ดีใช่ไหม
ไม่ใช่
<laughs>
เป็นเพราะว่าเราช่วยกัน collab ไงคะ แบบว่าสามัคคีไง คุยกันแล้วก็ทุกคนรู้ว่าตัวเองต้องทำอะไร
นะครับ
โอเคครับ
นี่เป็นความหวังนะครับแล้วก็
ยุทธฟูอยากส่งต่อให้ทีมไหนตอบต่อดีครับ
เอาเป็น Art Spell ละกันค่ะ
อาร์สเปลครับอา
ไม่
นี่
ร์สเปล
ไลฟ์
คู่แข่งที่แบบว่าโอ้โห
ครับ
อาร์สเปลนี่นำมาตลอดนะฮะแล้วก็มาโดนยูทฟูปาดหน้าเค้กสุดท้ายครับนะฮะ ช่วยแสดงความเจ็บใจนิดหนึ่งครับอาร์สเปลครับ
สวัสดีครับผม สวัสดีครับทีมอาร์ตเฟลนะครับผม ก็ วันนี้สนุกมากนะครับผม แล้วก็ใช่เสียดายมากครับผม อันที่จริง ในตอนที่ 40 ในช่วง time ที่ 40 นะครับ ทางทีมเราเกิดอุบัติเหตุขึ้นนิดนึง คือต้องไปเลื่อนรถ เราก็เลย <laughs> ตอนที่เรากลับมารู้มันเกิดเหตุการณ์ขึ้นมา แล้วเราต้องมานั่งตัดสินใจกันนิดนึงว่าเราจะเพิ่มพื้นที่ของ warehouse ตอนนี้ไหม หรือว่าและไปสู้ใน B2B market หรือเปล่า หรือเราจะไม่สู้ แล้วก็คงอย่างนี้ไว้ ปรากฏว่า จากอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นในช่วงวันที่ 30 กว่าถึงวันที่ 40 เราตัดสินใจว่างั้นเราก็ไม่เพิ่มแล้วกัน เราก็ไม่เพิ่มเหมือนกัน มันจึงกลายเป็น เท่าที่เราเห็นก็คือเราไปแพ้ในตลาด B2B ตรงนี้ ซึ่งจริงๆก็น่าเสียใจมาก เพราะว่าถ้าเราลงตรงนั้นเราก็น่าจะคู่ขี้กว่านี้กันนิดนึงนะครับผม ครับ ก็ยังไงก็ขอแสดงความยินดีกับทีม Useful ด้วยอีกครั้งหนึ่งนะฮะที่ชนะไปได้ครับผมครั้งนี้สนุกมากๆเลยจริงๆครับ
โอเคครับ
ครับผมก็
ส่งต่อให้ใครดีครับอาร์สเปล
เรื่องนี้สอนให้รู้ว่าที่จอดรถผู้บริหารนี่สำคัญนะครับ
แน่นอนครับผม
<laughs> ถ้าบริษัทไหนไม่มีที่จอดรถผู้บริหารมึงเตรียมตัวได้เลยนะครับการตัดสินใจมึงจะผิดพลาดแน่นอนนะครับ
แหมเป็นประโยชน์ต่อเกมมากเลยนะ
เป็นเทคโนโลยีอันดับหนึ่งในวันนี้
อยากส่งต่อทีมไหนครับอาร์สเปลครับ
ถ้างั้นขอเป็นมะเมียครับผมครับ สวัสดีครับพี่การครับผม
มักเมียครับ มีระบุตัวด้วยนะ
นะฮะมะเมียถ้าเกิดไม่ใช่
ครับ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 ว่าไงครับพี่
ถ้ามะเมียไม่ใช่ปีชงชนะไปแล้วนะฮะถ้ามะเมียไม่ใช่ปีชงชนะ
ครับครับครับ ครับผม โอ้จริงๆ <coughs> จริงๆเราก็ไม่ได้หวังจะ ได้รับชัยชนะอะไรนะครับเราแค่ต้องการทำธุรกิจของเราให้อย่างดีที่สุดเท่านั้นเองนะครับผม นะฮะแล้วก็เล่นเล่นไปด้วยความเข้าใจเล็กๆน้อยๆของพวกเราทั้ง4คนนะฮะมาได้ถึงจุดนี้เราก็ดีใจมากๆนะครับ ขอบคุณทุกคนนะทุกคนเก่งมากๆนะครับผม ยอดเลยครับ
จริงๆก็ยังแอบสงสัยครับว่า net profit ของเรามันโตขึ้นตอนไหนครับ
<laughs> ครับผม
เดี๋ยวสามารถไป
แอบสงสัยเล็กๆว่า ได้ไหมครับ
ความ
เราสามารถไปแกะในเกมเพิ่มเติม
เล่นไปงงไปอยู่ดีมาจากไหนวะ 2.9 กลายเป็น8 ล้าน
พี่เทอร์โบ
คุณต้องดูครับเพราะว่าคุณต้องดูนะครับเพราะว่า
เออ
รายได้จาก retail sales ของเขาเป็นอันดับหนึ่งครับ
อ๋อ
ในตอนที่
ใช่เลยครับไม่ได้ตั้งใจเลยนะฮะ
แล้วก็มีการเติมมาที่wholesale นะฮะ
ใช่ครับ
เกมนี้วันหลังเราต้องมีการโต้วาทีกันก่อนนะฮะคือถ้าเกิดสมมติว่าท่านใดอ่ะโม้ไม่เก่งห้ามเข้ามาเล่นนะ
อ๋อแล้วครับผม
เดี๋ยวพี่การจะเอาเกมนี้ไปรีวิวนะครับผมในเพจนะ
<laughs> เอ้ย
แนะนำเพจได้นะครับแนะนำเพจได้นะครับ
ต้องรีวิวเลย แย่เลยครับผมเขินนะฮะแนะนำเพจจะเขินยิ่งกว่าเดิมนะฮะ
ครับผม
คือ
<laughs> อันนี้ก็
ส่งต่อดี
พวกเรา
โอเคครับ
ครับส่ง
ก็ไม่คิดอะไรมากครับแค่ชนะเกมแลบก็พอใจแล้วครับ
ต่อ
โอเคครับ
นั่นไง มันอยู่คนละตลาดแหม
เดี๋ยววันไหนก็เราก็มาจัดนัดชิงแชมป์นะครับระหว่าง สองทีมนะครับ
ดูเขาเด้พี่โดโบดูเขาเด้
มันมีการพาดพิงครับคนขับแป้งครับ
พี่อมอนพี่อมอนพี่
ครับ
ครับพี่การครับ
พี่อมอนพี่ต่อย60 วันไหมพี่
ขอวีซ่ามาแค่นี้
อ๋อ
ถ่าย
มาครับผม
อาจารย์อมอนหมดวีซ่าแล้วครับ
หมดวีซ่า
โอเคครับ
4:30 นเนี่ย
โอเค
ส่งต่อครับส่งต่อส่งต่อ
เหลือใครยังไม่พูดบ้างฮะ
เอาฝั่งตลาดนู้นบ้างดีกว่าครับขอเป็นอะไรดีนนทีครับนนทรีครับนนทรีอยากรู้นนทรีครับ
สวัสดีครับผมอาจารย์จุนนะครับตัวแทนของนนทรีก็ ด้วยสมาชิกในทีมน้อยมีแค่2 คนก็เลยไม่ได้ทำตลาด wholesale ก็เลยจะได้เฉพาะตรง retail เนี่ยครับแต่ก็ได้ความรู้มากเลยครับจากวันนี้ครับ
ได้ครับเดี๋ยวนะครับนี่ก็ตลาดเดียวนะครับไม่อยากจะคุยโม้ต่อจากอาจารย์จุนคือใช้นิ้วชี้ด้านขวานิ้วเดียวในการเล่นเลยครับ <laughs> เชิญครับ ทีมต่อไป
ขอบคุณครับ
ทีมต่อไปครับทีมต่อไปครับอาจารย์จุนจะส่งต่อให้ทีมไหนดีครับ ที่น่าหมั่นไส้ที่สุดในตลาดของอาจารย์ก็ได้ครับ
ก็รู้สึกว่าน่าจะเป็นสนใจอเวนเจอร์ครับ
อเวนเจอร์ครับอเวนเจอร์
ลองจากเกมแลบ ครับ
เอาเวนเจอร์บ้างนะครับพี่นุ่นเชิญครับ
แต่ไอ้นี่เด็ เปิด
แล้วค่ะก็จากอเวนเจอร์นะคะก็วันนี้สนุกมากนะคะแล้วก็อายุทีมเรารวมกันก็เยอะอยู่เราเล่นแบบ conservative เป็นครั้งแรกของพวกเรา ชื่นชมนน
ทุกท่านจะ
คนแต่
อย่าเริ่มสมรภูมิอายุครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่ยุ่นจะมาแล้วครับเพราะว่าอายุท่านเยอะที่สุดในนี้ครับ
ไม่เราไม่แต่อายุค่ะแต่เราจะบอกว่าทีมของเราค่อนข้างจะเป็นแบบ conservative เนาะ Gen X อยู่
ค่อยเป็นค่อยไปของเรา
ค่อยเป็นค่อยไปอะค่ะเรา conservative พอสมควรค่ะก็ขอบคุณมากนะคะสำหรับอาจารย์นะคะท่านอาจารย์ชีตอาจารย์ม่อนแล้วก็ ผู้เข้าแข่งขันทุกทีมนะคะวันนี้สนุกมากแล้วก็อย่างที่บอกค่ะ up skill re skill กลับมาเรียกว่าขุดมาไม่รู้ตั้งแต่สมัยไหนก็กลับมาใช้วันนี้หมดได้ขอบคุณค่ะ
ครับส่งต่อครับส่งต่อ Avenger ส่งต่อครับ
ส่งต่อไปไหนดี
ตอนนี้ในตลาดของ Avenger จะเหลือ Wisdom Cafe นะครับ Change Agent SWU นะครับ
SW Test ค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ
เรียนเชิญอาจารย์ครับSWU Test ครับ อยู่ไหมครับ
อาจารย์กวางอยู่ไหมครับ
ได้ที่สองแล้วหายเลยเหรอครับผม
<laughs> อาจารย์กวางจะเอาไปใช้ในโรงเรียน ศรี โรงเรียนอะไรนะสาธิตแห่งมหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒสอนเด็ก
โอเคค่ะ
โอ้โห
ครับ
ฮัลโหล
ครับ
เชิญครับ
เชิญครับเชิญครับ
เชิญอาจารย์กวางครับ
ค่ะ ก็ได้ความรู้เยอะนะคะพอดีทีมเป็นทีมคุณครู ของโรงเรียนนะคะแล้วก็คุณครูเขาได้ลองเล่นแล้วนะคะก็คือน่าจะเอาไปปรับใช้นะคะ ในส่วนของที่เล่นกันนะคะแล้วก็จริงๆของมสวเราได้ทดลองของชิดอยู่แล้วนะคะก็คืออันนี้ก็คือส่วนหนึ่งจะเอาไปใช้กับนิสิต นะคะ
ครับผมครับก็ปั้นนักเรียนมาแข่งกับสามเสนนะครับผมมาแข่งกับยูทูฟูนะครับ
ขอบคุณนะคะ ค่ะ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่ค่อย
ต้
หรือไม่จริงๆเด็กสามเสนก็มาที่มสวแล้วนะคะ
องให้ทุน เป็นผมเป็นอาจารย์กวางนะครับผมก็จะต้องรีบให้ทุนกับทีมของยูทูนะครับแล้วเข้าคณะของเราก่อนครับ เชิญครับผม
เชิญครับเรียนเชิญครับ Change Agent กับ Wisdom Cafe ครับอันไหนก่อนดีครับเราค่อยมาทีมตลาดผม
พี่ยุ่งเป็นยังไงบ้างครับวันนี้หลังจากได้เริ่มเล่นเกมแล้ว
อยู่ไหมครับ
ของ Change Agent นะครับ ก็
ครับผมจันบีครับเชิญครับ
ผม พูดก่อนแล้วกันนะครับ ก็ Change Agent จริง ๆ ตอนนี้มี4คน แต่ว่าพอใช้จริง ๆ เนี่ยเหลือแค่2คน เพราะว่าอีก2คนเนี่ย อาจจะติดปัญหาอะไรเงี้ยครับ ก็เป็นเกมที่ดีมาก ผมรู้สึกว่ามันได้ <coughs> เหมือนกับได้ทบทวนกลับมาทบทวนหลายอย่างมาก คือ อย่างหนึ่งที่เรียนรู้เลยคืออายุเนี่ยมีผลนะฮะ <laughs> อายุมีผลก็คือว่าเราดูไม่ทันจริง เพราะว่าตลาดมันไวมาก นี้เราแบบไป up stock ไปขายไปลดค่าเช่าหรืออะไรต่างๆบางทีเราแบบเร็วเกิน หรือว่าบางอย่างช้าเกินไป มันก็เลยไม่ match กันสักอย่าง มันก็เลยทำให้ มีหลายอย่างที่เรามาเรียนรู้เพิ่มนะครับ ก็เป็นเกมที่ดีครับ ผมว่าสนุกมาก ก็ขอบคุณทุกท่านนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
โอเคครับเมื่อกี้ Change Agent Wisdom Cafe อยู่ไหมครับ
ฮัลโหล
ครับผมครับผม
ครับสวัสดีครับ
ครับอาจารย์ธง
โอเคก็คือสนุกมากครับ วันนี้ก็คือช่วงเช้าเราดูในเรื่องว่าเราทำยอดได้ กำไรได้ค่อนข้างน้อยนะครับ แล้วก็มาตีตื้นช่วงบ่ายพอดีได้ marketing มืออาชีพก็มาช่วยครับ
อื้อหือ
<laughs> เอาจากอาจารย์ตั้งไว้ว่าให้ได้1.1 ล้านนะเราทำมาได้1.6 ล้านเลย นะฮะแล้วทีนี้เราดูว่าเราคิดผิดเรื่องไปเราไปทำ warehouse เนาะแต่เราไม่สร้างประโยชน์กับ warehouse เลย
อืม
ก็กลายเป็นค่า expense อย่างเดียวเลยอ่ะ จ่ายเยอะมากเลยพอเราจะย้ายมามันก็ไม่ทันนะเวลามันเยอะเราก็เลยซื้อ เติมซื้อเติมซื้อเติมอย่างเดียวอย่างเงี้ยครับแต่มันได้เรียนรู้ได้
มาอีกแล้วเหรอได้ยินไหม
สนุกมากครับ
ไปแล้ว
ขอบคุณมากครับ
ครับผมขอบคุณ
เกมแลบไทยแลนด์มันอยู่ไอ้นี่ป่ะ
ครบทุกทีมแล้วเนาะหรือยังไม่ครบครับเอ่ย
ยังครับยังครับฝั่งตลาดผมมาเมียไปแล้วยูทูไปแล้วทิปตาครับทิปตาครับทิปตาเป็นไงบ้างครับ
ตาลายค่ะม่อน
พี่อุ๋ย
เล่นกับพี่รูทแล้วก็แบบว่าเหมือนลงสี่คนแต่เล่นอยู่สองคนอะไรอย่างเงี้ย
อ้าวครับ
รู้ เล่นอยู่สองสามคนอะไรเงี้ยใช้คอมไม่เยอะแล้วก็รู้ว่าจริงๆถ้าแบบ โอเคมันจะมันมากถ้าต้องสองจอแล้วสี่คนมันคงแบบทำอะไรได้เยอะมากอะไรเงี้ยมันดีมันดี
ครับ
ขอบคุณค่ะอ๋อแล้วก็อย่างที่บอกว่าไม่ว่าจะบนหรือจะล่างก็ทำบุญเพิ่มก็อย่าลืม ชีมานะคะจะโอนไปสมทบเพิ่มนะคะ
ยินดีครับยินดีมากๆขอบคุณมากครับ
ดีครับยินดี
F ทีมครับ F ทีมอยู่ไหมครับ ครับพี่
ค่ะก็
สองสาว
เล่นกันอยู่สองคนนะคะก็ไม่มีความรู้
ครับ
marketing เกมก็เล่นครั้งแรกแต่สนุกมากๆค่ะแล้วก็เหมือนได้เห็นอีกโลกหนึ่ง แล้วก็ได้เห็นอะไรที่ จะบอกว่าไงดี เราจะรู้สึกมีหลายมิติมากขึ้นต้องระวังอะไรมากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะเหมือนเรียน marketing ในวันเดียวขอบคุณมากแล้วก็ชอบมากๆค่ะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับอาจารย์ครับต่อไป Man E Over ครับผมอยากรู้มากเลยว่าชื่อนี้มันมาจากไหนอะไรยังไงเนี่ยครับ
อาจารย์พรเชิญครับ พี่พรทุกคนเป็นสายลิเวอร์พูลหมดเลยนะฮะ นี่จะมาแมนยูเอเวอร์ไม่ได้นะเชิญครับ
สวัสดีครับ ก็ขอบคุณอาจารย์ชิดที่ให้มีโอกาสได้ทำงาน นะครับ คือผมว่าทีมเราชัดเจนคือเรามือเติบนะครับคือ AR อะไรก็ใช้ตังค์แล้วก็มีจุดหนึ่งที่เราใช้ max out ของ overdraft นะครับ คือเต็มเหนียวนะครับแบบถ้ากู้ได้ป่านนี้ก็คงจะกู้แล้วอะไรอย่างนี้แล้วผมเชื่อว่า penalty อะไรพวกนี้เราโดนไปเยอะนะแต่ว่าเดี๋ยวอยากได้ Data ของอาจารย์ ชิดเดี๋ยวช่วยเดี๋ยวขอมาวิเคราะห์นิดนึงว่าเราใช้ finance กันไปขนาดไหนผมว่าเราโดนหนักนะและนี่เป็นส่วนหนึ่ง แล้วก็maneuver จริงๆคำว่า maneuver จริงๆมันอ่านว่า maneuver นะครับแปลว่าการจัดทัพ นะครับ คือถ้าเป็นพวกทหารจะเข้าใจคำนี้ค่อนข้างดีนะครับ
ครับ
ก็ จริงๆผมว่า มีท่านหนึ่งเมื่อสักครู่นี้บอกว่าเวลาเป็นผู้ใหญ่แล้วกลายเป็นว่าคิดเยอะเกินนะครับคิดอะไรซับซ้อนอะไรสับสนได้หมดแล้วก็การประมวลผลเนี่ยอันนี้ต้องบอกเลยว่าอนาคตของชาติเนี่ยอยู่ที่น้องๆ ยูทูเนี่ยแหละเพราะว่า คือในยุคต่อไปเป็นยุคของการประเมินผลที่คุณจะต้อง capture ทุกอย่างอย่างรวดเร็ว แล้วคุณต้องตัดสินใจ ด้วย Data ปริมาณมากๆแล้วเปรี้ยงออกมาทันทีไม่งั้นมันจะไม่ทันกินเนี่ย จริงๆผมเพิ่งดูสารคดีบิลเกตช่อง Netflix เนี่ยผมอยากให้ทุกท่านดูมากเลย เพราะมันเป็นเรื่องของการประมวลผล Data จริงๆบิลเกตเขาเป็นระดับนี้ได้เพราะเขาเป็นมนุษย์ที่ประมวลผลได้ เป๊ะมากนะครับขอบคุณมากที่ให้โอกาสมาเล่นแล้วทีมพวกผมสนุกมากๆทุกคนคือเป็น tool ที่มีประโยชน์ทุกคนต้องช่วยไปโปรโมทนะครับช่วยอาจารย์ชิดไปโปรโมท
ขอบคุณครับ
ครับผมทีมสุดท้ายทีมผมครับเรียนเชิญพี่อาครับพี่อาครับปูชนียบุคคลของเรานะครับคุมทีมให้เรานะครับพี่อายังอยู่ไหมครับ
ท่านนะครับ เชิญ
ฮัลโหลครับพี่อา
ฮัลโหล
ครับพี่อาเชิญครับพี่
สวัสดีครับ
ครับ
แต่ว่าเรียก ปูชนียบุคคลไม่อยากมาเลยอะ ไม่อยากเปิดกล้องเลยอะ ครับก็สนุกมากนะครับ กับทีมนะฮะ ก็ได้เรียนรู้อะแต่ว่าโอเคเราก็ อาจจะถ้าจะบอกว่ามี ถ้าคราวหน้าเนี่ยคงจะได้ปรับปรุงบางอย่างก็คือเราอาจจะ utilize ไอ้ความ ไอ้ที่เราไปลงทุนใน warehouse เนี่ย น้อยไปหน่อยถ้าเกิดเราเพิ่มตรงนี้สักหน่อยนะก็ จะดีขึ้นฮะครับขอบคุณครับ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ครับขอบคุณครับ
ครับ
นะครับ ครบหมดแล้วนะครับอาจารย์ม่อน
ครบครับพี่ชิดครับ
นะครับ ได้ครับก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับหวังว่าวันนี้เนี่ยจะได้ใช้เวลาอย่างมีคุณค่ามากในวันเสาร์นะครับแล้วก็ขอบพระคุณนะครับที่ทุกท่านได้ช่วย สนับสนุนเกมในวันนี้แล้วก็รายได้ทั้งหมดนะครับของวันนี้ก็ 100% เพื่อการบริจาคนะครับเดี๋ยวถ้าเกิดสมมติท่านสนใจจะบริจาคเพิ่มเติมที่หน่วยงานใดนะครับทั้ง2หน่วยงานเดี๋ยวผมจะส่งรายละเอียดของบัญชีไปให้นะครับทุกๆ quarter เราจะมีกิจกรรมของ MonsoonSIM แบบนี้เราเรียกว่าDonation Workshop นะครับเผอิญว่า2 quarter ที่ผ่านมาเจอโควิดหมดเลยนะครับถ้าเกิดสมมติท่านจะเล่นกันคราวหน้าแก้มือก็ยินดีนะครับแล้วก็รายได้ก็จะเอาไปบริจาคเช่นเดิมนะครับก็วันนี้หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกท่านนะครับก็ขอ